โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja STORM 4 ไปกันเลย แวบ Survivor กันเหมือนเดิม และก็คนเดียว และด่านเริ่มต้นเราจะไปด่านผู้ชายเหมือนเดิมครับ นี่ผู้ชายสี่คน ปะ ทุ่มไม่เคยได้ และตัวที่เราจะเล่นกันวันนี้ เขาก็คือ ตะแนน ยามานากะ ยามานากะ อิโนะ อ่า มีกี่ร่าง มีแค่นี้ครับ ร่างเดียว ไปกันเลย ใส่ support จะไหวไหมเนี่ย โอ้โห ถือดอกไม้ด้วยอ่ะ เอาไม้ชิกามารุ มาเลย กริ๊งกริ๊ง ไหน ท่าแรก เฮ้ย โยนดอกไม้ โยนดอกไม้ ไหน ลองเตะต่อยก่อนนะ เฮ้ย พอๆกับซากุระนะ ไอ้โยนดอกไม้อะไรเนี่ย มานี่ โยนดอกไม้ใส่ ระเบิด มันคือระเบิดครับ มันคือระเบิดค่ะ ขัดขา เพ ชาร์จพลัง ชาร์จพลังงอน อ่า เอาดอกไม้ไปกิน ย่อ ดอกไม้ อ้า ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกชิกามารุ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ใจเย็น ไม่โดน ย่อ เอา จับทุ่มเหรอ เฮ้ย จับ ไม่ได้ โอ้ย ชิกามารุจะไร้กาจเกินไปแล้ว โยนดอกไม้ใส่เลย โยนดอกไม้ใส่เลย เอาไป บอลลูน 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 ย่อ เข้าหา ย่อ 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 ตบเตะ ต่อย เอ้ย ท่านี้สวย ท่านี้สวย เอาท่านี้ไป นี่ไง เฮ้ย นี่
見た目が可憐な乙女だからって
ถึงจะดูเป็นสาวน้อยน่ารักน่าเอ็นดู
なめん
แต่ก็อย่ามาดูถูกกันนะ จะเรียกท่าไม้ตายว่าอะไรเนี่ย ไม่ได้อ่านเลย ท่าดอกไม้โปรยปลาย
何よ、もう終わりなの？
<laughs> จะมาซากุระอีกเหรอ เพิ่งจะปวดหัวกับโจจิไปเมื่อวาน ท่าไม้ตายช่างติดยากเหลือเกิน มันกดง่ายนะแต่ว่ามันใช้ยากอะ ของโจจิอะ กว่าจะง้างมือกว่าจะอะไร อันนี้ปาดอกไม้ยังเร็ว ยังถือว่าใช้ง่ายอยู่ นี่ สุดที่รักของอิโนะคือคนนี้ สุดที่รักของอิโนะคือคนนี้ครับ นี่ นี่ ขัดขา เตง ถอยออก เอาไป ดอกไม้โปรยปลาย หมื่นบุปผาเหรอ มือบุพา แค่นี้เหรอ เข้ามาสิจ๊ะ นี่ไงปลาดอกไม้แวบเอาไปกิน อย่าชาร์จนาน เฮ้ยอ่ะ มาเข้ามา ฮึบ อยากจะจับอะ ทำไงถึงจะจับเขาได้ครับ เฮ้ยเฮ้ย นี่ไง ระเบิดระเบิด ตามตามขึ้นไป ตามขึ้นมา เฮ้ยจึ๊บ โอ้ย อืม ชาร์จก่อนใจเย็น เฮ้ยซึบ เฮ้ยซึบ เอาดอกไม้ไป ไม่โดนเหรอ ไม่โดนเหรอ ขอขัดขาหน่อยขอขัดขาหน่อย ที่รักคะ เราเป็นที่รักกันไม่ใช่เหรอ เราเป็นที่รักกันไม่ใช่เหรอ นี่ไง นี่แน่ ใครได้ดูนารูโตะบ้าง ตอนนี้กำลังมันเลยนะ ชื่ออะไรชื่อเรื่องอะไร โบรูโตะว่ะเปลี่ยนชื่อเรื่องไม่ใช่นารูโตะแล้วเปลี่ยนชื่อเรื่องเป็นโบรูโตะว่ะ โบรูโตะเจเนซิสใช่ป่ะ ใครรู้ ใครรู้บ้างว่าตอนนี้นารูโตะเป็นยังไงบ้าง เห็นเขาสู้กันเรื่องคามงคามะอะไรไม่รู้ น่าสนุกนะ ดูช่องไหน บอกกันด้วย ผมเจออยู่ช่องหนึ่งนะ เอาไป ดอกไม้โปรยปลาย มือบุผารวงตาใช่เปล่า อ้าวมันเป็นอันติผมก็นึกว่า เรียบร้อยโอ้โห โหดกับอิโนะขนาดนี้เหรอซาสึเกะ อื้อหือท่ามันเกียมเกียมจริงเลย อืม ถึงกับนอกโลก ถึงกับนอกโลก เอาไป นี่แน่ วิชาลินจาหมื่นบุพา ในเนื้อเรื่องไม่เห็นจะมีท่านี้เลย แวบเอาไปดอกไม้ นี่แน่ นี่ ถอยกิ้งกิ้ง นี่นี่ นี่แน่ นี่แน่มาเล่นกับผู้หญิง สงสัยตอนเด็กมันยังไม่มีท่าโหดๆครับ โอ้ยเล่นมากไปหน่อยเล่นมากไปหน่อย เฮโพพะ เฮ้ยถอยหลัง แล้วตาม ถอยหลังตามอย่าได้ อย่าได้ดูถูกอิโนะตอนเด็ก เอาดอกไม้ไปค่ะ อุ้ย โอ้ยเทบะเซนเซ เทบะเซนเซ ได้ค่ะอิโนะแปลงร่าง ซิง ก็คงจะเตะต่อยแรงนะนะ
よ、もう終わりなの？
ตอนเด็กยังไม่มีอะไรหวือหวาเหมือนตอนโตครับ ทนดูกันไปหน่อย ผมก็อยากรู้ว่าอิโนะมันจะเก่งนะเอ้ย เรายังไม่ได้ลองกดท่านี่เลย เลื่อนอนาล็อกแล้วกด B เลื่อนอนาล็อกทีหนึ่งแล้วกด B ไหน ซึบ เป็นท่าเตะ อ๋อ ท่ากระโดดเตะ นี่แน่ เอาดาวกระจาย ไม่ใช่ดาวกระจายครับ มันคือ ผมยังไม่ได้จับทุ่มเลย จับทุ่มไม่ได้อะ จับทุ่มไม่ได้ นี่ไง นี่ไง จับทุ่มได้แล้ว เอาดอกไม้ไปกิน ระยะไกลแค่ไหนจะได้รู้ เยี่ยม เฮ้ย อย่า ไม่นะ มาใช้ร่างนี้กับอิโนะร่างเด็กได้ยังไง ฮะ มาใช้ร่างนี้กับอิโนะร่างเด็กได้ยังไง เอาไปอีกทีนึง นี่แน่ ชาร์จก่อน ชาร์จก่อน ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห นี่จบแล้ว จบแล้วค่ะ ปิดฉาก อื้อหือ ท่าสวย
見た目が可憐な乙女だからって。
อิโนะตอนโตเขาก็ขายดอกไม้นะ ตอนเป็นแม่คน เขาชอบดอกไม้ เปิดร้านดอกไม้ ผ่าน
こんなの楽勝よ。
ยังพอไม่เครียด ด่านนี้ยังไม่เครียดมาก เดี๋ยวเราจะไปด่านเครียดมากกัน นี่เลย เราจะไปด่านเครียดมาก ก็คือด่านนี้ระดับสูง นินจาสี่คนก่อนเลย อิโนะระยะไกล อิโนะระยะไกลนะ อันนี้น่าจะไหว ไม่ไหว ไม่ไหว แค่หัวเหลืองอ่ะ ก็ลำบากแล้ว ปล่อยอะไรดินน้ำมันน่ะ ชื่ออะไรนะ แสงอุษา ที่มันปั้นดินน้ำมันแล้วก็ปล่อยออกมา โอ้โห น่ะ ยังดุ คนมาช่วย เราต้องกูต้องดู skill คนเดียว มา ตั้งท่า เอาไปค่ะ มาเลย สู้กับสัตว์สองหาง สองหางค่ะ ต้องตั้งใจ ต้องตั้งใจ แล้วก็ชาร์จพลัง เอาดอกไม้ไปกิน อุ้ยดอกไม้มันข้ามหัว ดอกไม้ข้ามหัว แวบ นี่แน่ นี่แน่ ถอยก่อน อย่าค่ะอย่า นี่แน่ ถอยค่ะ ไม่โดนหนูหรอกค่ะ ตาม ตามติดตามติดชีวิตสองหางชาร์จพลัง อันติไหมคะ อันติไหมคะอุ้ยหลบหลบหลบเขาหลบ อันติไหมคะชิวอุ้ยไม่โดนดอกไม้ไปแทน อย่า อย่า ชาร์จก่อนชาร์จก่อน ชาร์จก่อนโดดไป เอาไปค่ะบุ้ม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  อย่าเสย อย่าเสยใกล้ๆค่ะ หนูตั้งใจ เล่นเต็มที่นะคะ บุ้ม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  มาค่ะจบด้วยอันติปิ้ง ไม่จบด้วยอันติก็จบด้วย ดอกไม้ระเบิด เยี่ยม อิโนะรักษาฟอร์มนี้ไว้ดีๆ มันจะยากขึ้นเรื่อยๆครับ เอานี่แหละ คุชินะเนี่ยแหละตัวยากเลย รวดเร็วมาก ปิ้ง คุชินะเขารวดเร็วมาก ดอกไม้ระเบิด นี่แน่ได้เลย ได้เลยอยากสู้กับหนูระยะใกล้ใช่ไหมคะ คุชินะ คุชินะเหรอคะ ระเบิดอูระเบิดข้ามหัวระยะใกล้ไม่ work เป้งเนี่ยมันท่าอะไรของเขาเนี่ย มันวิ่งเข้าใส่แล้วเป็นอย่างเงี้ยอ๋อ ถอยไปก่อนค่ะขอหนูชาร์จพลังก่อนค่ะย่า ขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปค่ะ ย่า ระเบิด โอ้โห อย่า อย่าถอยค่ะ ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ ไม่ค่ะระเบิดพลังระยะนี้ ระเบิดพลังระยะนี้ ระเบิดอะไรคะเข้ามาค่ะ ย่อย่อย่าเดี๋ยวโดนอีกแล้วเออหือรุนแรง ได้ได้ เอาค่ะ อันติดอกไม้ไม่โดน ไม่โดนเหรอ อันติแรงสุดแล้วผมจะพยายามอันติให้โดน ยันระเบิดอืม ไม่ค่ะไม่ค่ะหนูขอโทษหนูขอโทษอ้อ หนูระเบิดพลังได้ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ตามค่ะ ระเบิดอื้อ ไม่โดนเลยค่ะ ไม่โดนเลยค่ะ เฮ้ยย่อ นี่แน่ เปงหูแรงมากอ่ะ จะตายแล้ววะ หูจะตายแล้ววะ ผมจะตายแล้วค่ะโอ้ยื้อชีวิตไว้ได้
見た目が可憐な乙女だからってなめんな。
เออ ดูเป็นสาวน้อยน่ารักน่าเอ็นดู โอ้ดูเลือดดิไม่ work เลยตาตาต่อไปตายแน่นอนผมอะ
何よ、もう終わりな。
บุดบิดอะไรขนาดนี้ก็บอกแล้วมันยากขึ้นเรื่อยๆถ้าเล่นไม่เข้ามือดูดิเลือดขึ้นมาแค่นะเดี๋ยวโดนอันติทีสองทีตายแล้ว ดอกไม้มันข้ามหัวสู้รถถังมนุษย์ของโจจิไม่ได้นะ รถถังมนุษย์ของโจจิอะ นะคะ ป่าป่าได้ไกลแค่ไหนมาดูกันเอาไปค่ะ เยี่ยม หมื่น บุปผาตมละลานตา อ้าวนึกว่าจะเข้ามา ซิง ไม่โดนค่ะดอกไม้ไปค่ะเยี่ยม ดอกไม้ไปอีกค่ะ ขอหนูชาร์จก่อนดูเลือดดิโดน skill ไปเหลือแค่นี้ จะรอดไหมอิโนะมาดูกัน มาดูกันอิโนะจะรอดไหมครับ ย่า ย่า เอาไป ไม่โดน เฮ้ยย่า พยายาม พยายามจะไม่โดน พยายามไม่อยากจะโดนเข้าตัว ย่า หมดแล้ว หมดแล้วไม่เอา ไม่เอาหนูจะตายแล้วอย่ามายุ่งกับหนูออกไป ดอกไม้ละลานตา เยี่ยม บุปผาละลานตา
可憐な乙女だからってなめんな。
ปั๊มโอ้โหบุดบิดแต่เลือดแค่นี้มันจะ ไหวไหมเนี่ยตัวสุดท้ายน่าจะไหวนะ
こんなの楽勝よ。
แล้วผมจะชนะด่านนั้นได้อย่างไร อิโนะ ไอ้เลือดเขียวพอโอเค ใจร่มร่ม ฮานาบิง่ายอยู่ เธอชอบหมุนติ้ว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  เธอชอบหมุนติ้วติ้วเอาดอกไม้ไปก่อนเนี่ยดอกไม้มันบินข้ามหัว นี่แน่ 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 มานี่ค่ะ ถอย โชะ ดอกไม้ละลานตาหนูเอาดอกไม้ไปพี่แจกให้ จิ้ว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  ขาต่อ เฮ้ยซึบ ไอ้พี่ก็มีดาวกระจายน้อง อันแน่เหมือนรู้เอาดอกไม้ไปค่ะ พี่ก็เตะเป็นไม่ใช่น้องเตะเป็นคนเดียว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยถอย ไม่ค่ะ พี่ให้ดอกไม้ค่ะ เอาไปเลยช่อหนึ่งใหญ่ๆตำตำตุ้มตำน้องไม่ตายสินะ น้องเข้ามาได้เลยน้องไม่ตายพี่จะให้ดอกไม้ ดอกไม้มันน่าจะจะลงพื้นแล้วมันระเบิดเลยนะมันเหมือนมันข้ามหัว มาพี่ไม่ให้ช้าหรอก อันแน่ไร้กาด ไร้กาด ยันระเบิด ไม่เอายันระเบิด พี่พี่เตะไม่โดนเลยพี่ปายันระเบิดไม่โดนเลย เอาดอกไม้ไป อ่าเข้ามาไม่ถึงพี่หรอก อ่ะจุดจบของ ฮานาบิ คือ ดอกไม้
見た目が可憐な乙女だから。
เอ๊ะทำไมมีแต่คัตซีนนี้นะ ตำตำตำ เรียบร้อยจ้า แต่ด่านต่อไปเนี่ย
何よ、もう終わりなの？
อ่าจบแล้วเหรอเนี่ย ด่านต่อไปยากหินหิน นี่แหละสเต็ปเดิมเราจะต้องไปฉากระเบิดพลังกัน ซึ่งเป็นฉากที่ยาก ยากจริงๆ แต่อยากเห็นอิโนะระเบิดพลังรัวๆแต่ตอนเด็กระเบิดพลังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่อิโนะยังเป็นเกรดนินอยู่ ยังไม่เป็นชรูนินเลย อาฮา ทำไงดีโปรยดอกไม้ โปรยดอกไม้ นี่แน่ นี่แน่กระเด็นไปค่ะขอหนูชาร์จพลังก่อนค่ะ อันแน่ ลงศพตายเหรอ ไม่ได้กินหรอก มาหาแล้ว มาหาแล้วกาละ ทำไมไม่ไปทำไมไม่ไป เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม นี่แน่ นี่แน่ตาม ตามค่ะ หมด หมดเรียบร้อย นี่แน่ เอาไปดอกไม้ คาถา หมื่นบุพาลานตาลานตายังไม่จบค่ะ ดาวกระจาย กระเด็นไป ขอชาร์จพลังนิดพลังหน่อยไม่ได้เลยเอาไปอีก ย่อย่อ ตามโอ้โหเก่งจริง เก่งจริงๆเรียบร้อยได้ได้อยู่ รักษาฟอร์มไว้นะ อิโนะ เธอต้องรักษาฟอร์มไว้นะ โลชิ ลาวาระเบิดเหรอ ไฮ้ เอ้ยแปลงร่างหนูก็แปลงด้วย ฮะ โอ้ยกระเด็นเลย ป้องกันไว้ก่อน เตะต่อยนี่หนูก็เตะแรงเพราะหนูแปลงร่างมาเหมือนกัน กัน กัน นี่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  นี่กัน ดอกไม้ระเบิด ดอกไม้ระเบิด ยังค่ะ เข้ามาสิคะนี่แน่ ดอกไม้นี่เอาไปกินลุง เอาดอกไม้ไปดม หมื่นบุพารานตานี่ไง เข้ามาค่ะ เฮ้ยซึบ ช่อดอกไม้นี่แหละช่อดอกไม้ระเบิด ลุงเข้าใส่ให้ เข้าใส่ให้เฮ้ยหลบ หลบแล้วลุงก็หลบเก่งเหมือนกันนะลุง เอาไปอีก ปิดชัก เยี่ยม
見た目が可憐な乙女だからってなめん。
สาวน้อยน่ารักน่าเอ็นดูแต่ก็อย่ามาดูถูกกันนะ เยี่ยม อิโนะชุดว่ายน้ำ
こんなの楽勝よ。
ใสๆ ตัวต่อไปเนี่ย เริ่มคิดหนักขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห ได้อยู่ผู้หญิงสู้กัน
あまり
ตอนลือก็ชาร์จก่อน มาเลยระเบิดพลังพร้อมกันย่า
いや
มาเลยรอเลย
やるしかないっすね。
เอาดอกไม้ไปกิน เอาดอกไม้ไปกิน เฮ้ยซึบ ไหนคะ นี่แน่เข้าไปต่อยเลยโอ้มันอยู่ข้างบนน่ะ สู้ยังไงวะเนี่ย มันอยู่ข้างบนฟ้า
ここまでみたい。
มันอยู่ข้างบนฟ้าสู้ไงอ่ะ เข้ามาทำไมคะ เข้ามาทำไมคะ เอาไปค่ะ เอาดอกไม้ไปดม เอาดอกไม้ไปไม่ถึง เฮ้ย ดอกไม้ตามติดนะเมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้มีไซโค้งด้วย โอ้ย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  ลูกโป่งลินจา ติงปัง มาค่ะ มาหมัดมวย ผู้หญิงหมัดมวย ตาม บินไปไหนจ๊ะ เฮ้ยซับล็อกหลบ นี่ไง หนูจะแปลงร่างได้แล้วค่ะ อ๋อ โดนพ่น โดนพ่นจับทุ่ม นี่ค่ะ เอาไปค่ะ ตามค่ะ นี่แน่ค่ะ ชาร์จค่ะ กระเด็นไปก่อนค่ะ ชาร์จต่อค่ะ อย่าระเบิด ตั้ม ถอย ตาม ตามค่ะ พุ่งชนค่ะ ระเบิดค่ะ โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย งงมาแล้ว งงมาแล้ว ชาร์จก่อนค่ะ ชาร์จก่อนค่ะ ใครเสร็จก่อนคะ เสร็จ เราเสร็จก่อน อิโนะ หมวดโมโห หมวดโมโห เรียบร้อย โอ้โห รักษาฟอร์มดีมาก อิโนะ
大したことないじゃない。
เนี่ย พอมีอันติที่มันปาไกลๆได้ มันก็จะง่ายหน่อย มันก็จะรู้สึกฮึกเหิม เพราะอันติมันโดนทีมันแรงอ่ะ ฮาชิรามะ นี่ก็ลูกเล่นเยอะตัวนี้ เขาลูกเล่นเยอะมาก จับค่ะ เห็นไหม เห็นไหม ระเบิดไปสิคะ ระเบิด ไม่เอา ไม่เอานะ ไม่เอานะค่ะ ระเบิด อึ๊ช ชน ระเบิด ตอนนี้ต้อง ต่อยเตะก่อน พลังเยอะ ลดเลือดเขาให้ได้เยอะที่สุด ตอนนี้ หมดค่ะ เฮ้ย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  โอ้ย มังกรเยอะ นั่นไง เห็นไหม อือหือ เอาไปค่ะดอกไม้ ชู นิมโป หมื่นบุพาละลานตา ชาร์จค่ะ ชาร์จค่ะ หมื่นบุพาละลานตา เอาไปค่ะ โอ้ ระยะ ระยะไกลอยู่ ชิม เรียบร้อย ลั่นนุ่นที่หนึ่ง ไม่เหลือ วิยังเหลืออยู่ อาคา อาคา ได้ค่ะ ยันระเบิด โอ้โห ไม่ อ้า หนูขอโทษ เออ อย่าทุบหนูเลย จับ นี่แน่ นี่แน่ ถอยห่างก่อน แหม ถ้ารุ่นที่หนึ่งก็ขยันเข้ามาหาจังเลย ยันระเบิด นี่แน่ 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 อ่า เออ กว่าจะเอาเขาลงได้ ฉันชนะแล้ว ฉันชนะแล้วนะยะ <laughs> อิน อิน อินกับตัวละคร โอ้ ซาสึเกะ ผู้ที่อิโนะหลงรักตอนเด็ก ชาร์จพลัง โอ้ย ซาสึเกะก็แปลงร่าง
本気でいくわよ。
ซาสึเกะก็แปลงร่าง ไม่เอานะ ปาดาวกระจายทัน ปาดาวกระจายทัน เขาเลยแปลงร่างไม่ทัน เราโกง นี่แน่ ไม่ปล่อยให้ นี่แน่ นี่แน่ ต่อ เชิงดำเหรอ ไม่กลัวหรอก ระเบิดพลังอยู่ ระเบิดพลังอยู่ ดอกไม้ เอาไปค่ะ
ここまで見た。
นี่แน่ อย่า ไม่ จนได้ ดอกไม้ เฮ้ย อันติเราโดน โอ้โห อะไรจะจวบเหมาะ เยี่ยม ซาสึเกะ แพ้อิโนะคนนี้ซะเถอะ อันแน่นึกว่าจะเข้ามา เอาอันติไปอีกที อันนั้นแน่เห็นเห็น มาอยู่ดีมาปล่อยเพลิงใส่สาวน้อยได้ไง
万花繚乱。
บุปผาลานตา
見た目が可憐な乙女だからってなめんな。
ตำตำตำเนี่ยลานตาไหมล่ะลานเลยเนี่ย เต็มลานเลย
こんなの楽勝よ。
นะ แค่มีอันติระยะไกล ชนะชิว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 อ่าอ่ะคนสุดท้ายครับ เราจะจบกันแล้วหรือเปล่า เฮ้ยยาอย่าค่ะ ดูดิ เขาเร็วมาก เอาไป เยี่ยม ชาร์จก่อน ชาร์จก่อน เราต้องใช้ระเบิดพลังสู้ ไม่นั้นไม่ไหว อันแน่ เมื่อกี้เขาใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ร่างอะไรนะ ร่างอะไรนะ ลืมแล้ว โอ้ บางทีก็ดูการ์ตูนนานแล้วอะครับ ถอย ตามต่อ ตามต่อ นี่แน่
強いのよ。
ตามต่อ เอาระเบิดดอกไม้ไป ชาร์จ กระเด็นไปค่ะ ชาร์จก่อน อ่า วางกับดัก ฮึบ วางกับดัก ยันระเบิด ชาร์จพลัง โอเค ดอกไม้แล้วลานตา ดอกไม้ลานตา
万花繚乱。
ไปค่ะ ดอกไม้ลานตาค่ะ ชาร์จค่ะ ชน ชน ฮึซึบ นะคะหนูอยากจับทุ่ม หนูอยากจับ พี่อิจิจิ จับทุ่มยังไงล่ะโอ้โหดูดิท่าเท่ดีกว่ามันแวบปั๊บแวบปั๊บ ชาร์จพลัง หา มาค่ะ โดนอิโนะล่างนี้แหละค่ะ อิโนะล่างนี้ค่ะรู้จักไหมคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ มานี่ค่ะ ลาก่อนค่ะ โอ้อิโนะใช้ได้
大したことないじゃない。
ชนะแล้วครับทุกคนครับ ผมก็จะได้ หมดห่วง เอ๊ ตัดจบแบบการ์ตูนไทย สวัสดีครับ